สิ่งที่คุณคาดหวังภายในเดือนตุลาคมนี้จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือสำเร็จไหมนะคะมาเช็คพลังงานกันนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ มาดูพลังงานกันนะคะ โอ้โห ทำไมจะไม่ได้ล่ะจ๊ะ ขอดูสัก3ใบนะคะ โอ้ ดีจังเลยอะ ได้สินะคะ ได้ภายในเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ถามว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณกำลังทำ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะค่ะ มันมีโอกาสที่สำเร็จ มีโอกาสที่จะได้ไหม มีนะคะ 3เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ บางคนนะคะ ทำในเรื่องของธุรกิจ การเงินการงานนะ จะดีนะคะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะ ลูกค้าเก่าจะกลับมาค่ะ หุ้นส่วนนะคะ จะดี เจ้านายจะดีนะคะ ความมั่นคงในชีวิตบางคนอยากสร้างบ้าน บางคนเริ่มคิดที่จะทำบ้านนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหมมีค่ะ แล้วสุดท้าย The Magician ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณสำเร็จทุกอย่าง ทุกเรื่องที่คุณปรารถนา ที่คุณอยากได้ ที่คุณอยากมีนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนไปขอพรนะ มีใครไปขอพรไว้ไหม พรที่คุณขอคุณจะสำเร็จ คุณจะได้ คุณจะสมหวัง หรือใครที่นะคะ ยังไม่ได้ไปมีโอกาสนะคะ ไปขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณเคารพนับถือเคารพบูชาได้เลยนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จที่จะสมหวังไหม มีค่ะนะ ก็อวยพรให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หลังจากนี้ไปนะ ชีวิตของคุณนะคะ เห็นไหม แสงสว่างรออยู่ คุณสามารถเสกสรรได้นะคะ คุณเก่งอยู่แล้วอะนะคะ คุณมีของ มีพรสวรรค์อยู่ในตัว บวกกับพรแสวง บวกกับความโชคดี ยังไงคุณก็ มีข่าวดีภายในเดือนตุลาคมนี้แน่นอน เป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรนะคะ เป็นช่วงที่จะหยิบจับอะไร จะดี เห็นไหม ลงมือทำค่ะนะคะ ลงมือทำ ทำ นะคะ เนี่ยเห็นไหม การใช้ชีวิต ความสุข ความสมหวังนะคะ จะเข้ามาหาคุณเนี่ย ลงมือทำ ตั้งใจทำเนี่ย เห็นไหม ความตั้งใจของคุณนะคะ บวกกับการพัฒนาศึกษาค้นคว้าเนี่ยนะคะ บวกกับพรสวรรค์พรแสวงของคุณเนี่ย ยังไงคุณก็ได้มานะ โชคดีก็มาค่ะ โชคช่วยก็มา แต่เราลงมือทำด้วยนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้สูงมาก ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ภายในตุลาคมนี้อะไรที่คุณปรารถนาอะไรที่คุณต้องการหรืออะไรที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมาก ใครรับคำทำนายนี้ขอให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนานะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้ขอให้โชคดีค่ะ